ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับ Super Cub นะครับ สีส้มครีมนะครับ ส้มครีมนะครับ ตัด ส้มหมอกเหลืองๆนะครับ สีนี้นะครับ ก็จะพาดูช้าๆนะครับ แล้วก็ตารางการผ่อนเนาะ ตอนนี้ออกมาแล้วนะครับ แต่ผม พาดูท้ายคลิปนะครับ เรื่องตารางการผ่อนนะครับ เผื่อใครสนใจนะครับ ก็จะพาดูช้าๆไปเลยนะครับ จะได้เห็นแบบชัดๆเลยนะครับ จะได้ตัดสินใจซื้อถูกนะครับตอนนี้นะครับ ก็อันนี้ผมอยู่กับร้าน ฮอนด้าทรงเกษตรยนต์นะครับ หน้าเทคโนนะครับ เผื่อใครสนใจรถเนาะ ฮอนด้านะครับ ทุกรุ่นนะครับ มีทุกรุ่นทุกสีนะครับ ก็ลอง เข้ามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ เผื่อใครสนใจนะครับ นี่นะครับ ดูสีนะครับ สีส้ม ครีมนะครับ ออกครีมครีมนะครับ ตัดด้วยครีมขาวนะครับ เผื่อใครกำลังหารถใช้สักคันนะครับ Super Cub ปี 2020 นะครับ ก็น่าลุ้นอยู่นะครับ สวยอยู่นะครับ นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ รูปทรงดีไซน์นะครับ เหมือนกับตัว ก่อนหน้านี้เนาะ ทรงเหมือนกันนะครับ แต่จะเปลี่ยนตรงที่นะครับ เครื่องยนต์หนึ่งนะครับ แล้วก็เบาะนะครับ เบาะเป็นตอนเดียวแบบนี้นะครับ แล้วก็กระจกนะครับ กระจกจะเป็นแบบทรงกลมนะครับ ตัวนี้นะครับ ทำแบบทรงกลมมาให้เลยนะครับ เหมือนสกูปปี้ไอนะครับ แต่ไม่เหมือนพวกเวฟนะครับ ถ้าเวฟจะเป็นตัวเก่านะครับ จะเป็นเหมือนใบไม้นะครับ แต่ตัวนี้เป็นสกูปปี้มาให้เลยครับ แบบนี้เลยครับนี่ ให้มันเข้ากับไฟหน้านะครับ ก็ดูน่ารักไปดีนะครับ ดูน่ารักดีนะครับ ไปอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ
Okay.
ออกแนวคลาสสิกคลาสสิกหน่อยเนาะนี่ครับ แบบนี้นะครับ จุดเด่นที่ให้มานะครับ ก็จะมีเครื่องยนต์นะครับ เป็นบล็อกใหม่นะครับ เบาะนะครับ เป็นทรงใหม่นะครับ เป็นแบบตอนเดียวนะครับ ไม่เหมือนตัวเก่าเราตัวเก่าจะเป็น2ตอนนะครับ แยกส่วนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นเบาะตอนเดียวมาให้นะครับ แล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ก็ เป็นแบบดิจิตอลนะครับ มี บอกนาฬิกานะครับ ความเร็วนะครับ แล้วก็ทิป เป็นทิปนะครับ แล้วก็อัตราการประหยัดน้ำมัน หรือว่าอัตรา สิ้นเปลืองของน้ำมันนะครับ อันนี้เปลี่ยนมาให้ใหม่เลยนะครับนี่ ตัวเก่าจะเป็นใช้แบบสายอยู่ยังใช้สายอยู่นะครับ แต่ตัวนี้มีมาให้หมดนะครับ ก็ สำหรับ Super Cub ตัวใหม่นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมดนะครับ5สีนะครับมี สีส้มนะครับสีน้ำเงินนะครับสีชมพูสีขาวนะครับ สีส้มสีน้ำเงินสีชมพูสีขาว นะครับ แล้วก็สีแดงอีกหนึ่งสีนะครับ ก็จะพยายามทำให้ดูทุกสีแล้วกันเนาะ เผื่อใครกำลังตัดสินใจซื้ออยู่นะครับ อัตราการประหยัดน้ำมันนะครับอยู่ 71.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับอัตราการประหยัดน้ำมันตัวนี้อยู่เท่ากับเวฟ125นะครับ นี่ เห็นไหมครับ กระบอกสูบ 109.5 ซีซีนะครับ ราคาตัวนี้อยู่ 48,000 บาทนะครับราคาตัวรถนะครับ นี่ครับตารางการผ่อนครับเดี๋ยวพาดูตารางการผ่อนด้วยเลยนะครับนี่ 48,000 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวพูดช้าๆเลยแล้วกันเนาะเพราะว่ามีหลายคนบ่นมานะครับบอกว่าอ่านให้ฟังหน่อยนะครับเพราะว่าดูแล้วมันไม่ชัดนะครับตัวหนังสือมันเล็กนะครับแล้วจะพยายามอ่านให้ละเอียดเลยนะครับ คือดาวผ่านร้านนะครับใช้เงินนะครับ ประมาณนะครับคร่าวๆ 10,000 บาทนะครับผ่อน12งวด 4,050 บาทนะครับ24งวด 2,390 บาทนะครับ36งวด 1,710 บาทนะครับ ก็ถ้าดาว9บาทก็ผ่อนประมาณ 2,535 บาท36งวดอย่างเดียวนะครับ นี่ครับเบอร์โทร081นะครับ977นะครับ9592นะครับ081นะครับ977 9592นะครับ ร้านสงเกษตรยนต์นะครับหน้าเทคโนราชภัฏนะครับ บอกเผื่อใครสนใจนะครับ สวยไหมครับสวยไหมนะครับ ก็ผมย้ำทุกคลิปนะครับเบรกนะครับ ไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะครับเบรกดำตัวนี้นะครับไม่เหมือนตัวเก่านะครับ ก็ใคร อยากลองนะครับซื้อไปลองสัมผัสดูได้นะครับบอกเลยว่าดีกว่าตัวเดิมเยอะนะครับการเบรกการอะไรหนึบแน่นอนนะครับ ก็มีคอมเมนต์มาเยอะนะครับว่าใช้ไปสักปีนึงก็เหมือนเดิมนะครับลองไปสัมผัสดูก่อนนะครับลองไปสัมผัสดูก่อนนะครับว่าความแตกต่างระหว่างตัวเดิมกับตัวนี้ครับ ไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันผมบอกเลยว่าไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ขาเบรกหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันหนึบมากครับ นุ่มหนึบนะครับ ทั้งนุ่มและหนึบนะครับบอกเลยว่านุ่มและหนึบนะครับ อ๋อแล้วผมย้ำสายเบรกสายไมค์อีกนิดนึงนะครับ พอดีมีหลายท่านบอกว่ามันมีสายด้วยนะครับเป็นสายไฟนะครับผมดูแล้วนะครับ ผมแกะดูแล้วนะครับเป็นสายไฟนะครับไม่ใช่เป็นสายไมค์นะครับ จะเป็นสายไฟวิ่งขึ้นไปหน้าปัดเรือนไมล์นะครับไม่ใช่เป็นสายไมค์เหมือนตัวเก่าเนาะ ไม่ใช่เป็นสลิงเหมือนตัวเก่านะครับคือตัวนี้เป็นสายไฟอย่าง ที่วัดความเร็วครับมันเป็นสายไฟนะครับไม่ใช่เป็นสายไมค์นะครับผมถอดดูแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวดูใต้เบาะนิดนึงนะครับ ก็เก็บของไม่ได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับ Super Cub ตัวนี้นะครับ นี่ ไม่มีที่เก็บของนะครับเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะบอกอีกนิดนึงนะครับเวลาเราปิดเบาะนะครับเราต้องบิดกุญแจด้วยนะครับ แต่ถ้าเราไม่บิดนะครับ นี่ เหมือนมันจะกดแล้วมันไม่ล็อกนะครับเนี่ยมันจะเป็นประมาณเนี้ย ต้องใช้แรงนิดนึงนะครับบางคนปิดแล้วมันจะปิดยากนิดนึงนะครับถ้ามันปิดไม่ลงนะครับให้เราบิดกุญแจตรงนี้ช่วยนิดนึงนะครับ มันจะปิดง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดกล่องตัวนี้ให้ดูนะครับ เนี่ยครับบิดไปจุดหนึ่งนะครับแล้วก็ดึงนะครับ นี่ออกง่ายๆนะครับแต่ตัวเก่านะผมดึงจนมือแทบแตกนะครับ แต่อันนี้ ถอดง่ายนะครับคือ ดึงออกได้ง่ายๆเลยนะครับ ด้านในก็จะมี นี่ สมุดการรับประกันนะครับแล้วก็ เครื่องมือนะครับเครื่องมือก็จะมีบล็อกกับ กุญแจปากตายนะครับเบอร์10กับเบอร์14นะครับน่าจะประมาณนั้นนะครับ ก็ใครอยากดูราคารุ่นไหนนะครับลองคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับ หรือว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณมากครับที่ ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ ก็ขอบคุณมากครับผม
เอาละครับพวกไปต่อ เอาละครับพวกไปต่อ